สืบเนื่องมาจากกระแสข่าวของท่านอ้น คุณวัชเรศรวิวัชรวงศ์ พระราชโอรสองค์ที่สอง ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กับอดีตหม่อมสุจาริณีวิวัชรวงศ์ ซึ่งปีนี้ท่านอ้นมีอายุครบ สี่สิบ ปีแล้ว โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่าน กับกระแสที่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่อง ถึงเรื่องการที่ท่านนั้น อาจจะได้กลับมาในประเทศไทย และรวมไปถึงการสืบทอดราชบัลลังก์เป็นว่าที่รัชกาล สิบเอ็ด ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจ กับบทบาทและหน้าที่ที่หลากหลายของท่านอ้นในอเมริกา ท่านอ้นมีความสนใจทางด้านกฎหมาย โดยท่านจบการศึกษาสาขานิติศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา และท่านก็ได้เคยทำงานในสำนักงานศาลยุติธรรมในรัฐต่างๆ อาทินิวยอร์ก ฟลอริดา และโคโลราโด และในปัจจุบันท่านเป็นผู้ก่อตั้งโครงการกองทุนเพื่อนักเรียนไทยในสหรัฐอเมริกา และก็เริ่มมีบทบาทและส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมที่เกี่ยวเนื่องกับประเทศไทยมากยิ่งขึ้น อีกทั้งการออกมามีส่วนร่วมในการทำบุญที่วัดไทยอย่างสม่ำเสมอ จนทำให้ท่านอ้นนั้นเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาของชาวไทยในอเมริกาเป็นอย่างดี ด้วยการปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่องของท่านอ้นเอง โดยล่าสุดเนื่องในโอกาสสัปดาห์แห่งวันวิสาขบูชา และพิธีเปิดพุทธอุทยาน ลานพระธรรมจักร ณ วัดพระธาตุทุ่งเศรษฐี รัฐแคลิฟอร์เนีย โดยมีท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์เป็นประธานในพิธี ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และข่าวเรื่องนี้ทางสยามทาวน์ ยู เอส ก็ได้มีการรายงานว่า ในงานมีพิธีร่วมกันใส่บาตรพระสงฆ์และมีคณะสงฆ์และคณะญาติธรรมมาร่วมงานในพิธีกันอย่างล้นหลาม อีกทั้งงานพิธีในครั้งนี้ยังได้มีการร่วมกันถ่ายภาพหมู่ และสิ่งที่ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก็คือ การที่มีคนไทยนั่งต่ำกว่าท่านอ้น โดยมีท่านอ้น นั่งอยู่บนเก้าอี้ และคนไทยในอเมริกานั่งคุกเข่ากับพื้น และเรื่องนี้เองก็ได้เป็นประเด็น เพราะได้มีคนไทยบางส่วนได้เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม และความเท่าเทียม เพราะท่านอ้นไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรแล้ว และไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น แต่ด้วยความเป็นคนไทยที่มีความนอบน้อมถ่อมตน และคนไทยก็มีขนบธรรมเนียมที่ไม่เหมือนใคร และการให้เกียรติกันนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่น้อย โดยได้มีความคิดเห็นของชาวไทยบางส่วน ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ดังนี้ คนไทยหนอยังอุตส่าห์หาเรื่องทะเลาะกันเองเรื่อยเปื่อย ทะเลาะกันไปมาถึงไม่เจริญสักที ใครเขาอยากจะทำอะไรก็ปล่อยเขาไป ถ้าไม่ชอบนั่งต่ำๆก็นั่งเก้าอี้ ถ้าคนเขาอยากจะนั่งกับพื้นก็ปล่อยเขาไป ก้นของเขาจะไปเดือดร้อนอะไร จบก้นใครก้นมัน ประชาธิปไตยแต่ดันไปว่าคนอื่นที่คิดไม่ตรงกับตัวเอง ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับระบบคอมมิวนิสต์ที่ทุกคนต้องคิดเหมือนกัน มีอะไรเท่ากัน ไม่มีที่ไหนในโลกมีสิทธิ์เท่ากันหรอก ทุกที่มี privilege หมดละ ไร้สาระมาก อีหยังวะ นั่งตรงไหนก็เป็นประเด็น เขาให้โฟกัสที่มาร่วมกันทำบุญ หลายคนถามว่าทำไมพี่เขานั่งบนพื้น ซึ่งอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ พี่เขาอาจจะอยากถ่ายรูปกับท่าน แต่ท่านนั่งอยู่บนเก้าอี้ ถ้าจะให้พี่เขายืนก็คงจะดูไม่ดี พี่เขาเลยเลือกที่จะนั่งบนพื้นแทนมั้งคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นประเด็นบางส่วน ซึ่งเป็นความชอบและไม่ชอบส่วนตัว อีกทั้งประเทศอเมริกานั้น นับเรื่องสิทธิและเสรีภาพเป็นเรื่องใหญ่ แต่โดยพื้นฐานของคนไทย มีวัฒนธรรมที่เป็นรากฐานมาโดยกำเนิดอยู่แล้ว และการให้เกียรติกันนั้น ก็เป็นเรื่องที่เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของคนไทย และเป็นเสน่ห์ที่ไม่เหมือนชาติไหนๆอีกด้วย อีกทั้งก็ยังได้มีประชาชนหลายฝ่าย ได้มีการพูดถึงว่าท่านอ้นนั้นมีโอกาสที่จะได้กลับมาในประเทศไทย และจะได้มีโอกาสกลับมาสืบทอดราชสันตติวงศ์อีกหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากเกินจะคาดเดา เพราะว่าท่านชายทั้งสี่พระองค์ได้ถูกถอดออกจากสถานะพระราชวงศ์ และไม่มีสิทธิ์ในการใช้ฐานันดรศักดิ์หม่อมเจ้าอีกต่อไป โดยทรงเปลี่ยนให้ใช้นามสกุลพระราชทานวิวัชรวงศ์แทน ซึ่งอย่างไรก็ตามยังไม่ปรากฏการประกาศการถอดฐานันดรศักดิ์ในราชกิจจานุเบกษา อีกทั้งในปัจจุบันท่านอ้นยังเป็นที่ปรึกษากฎหมาย บริษัทแมดนีแอนกอร์ดอน โดยท่านทรงพำนักอยู่กับแม่และพี่ชายน้องชายของท่าน ณ นครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา อีกทั้งกิจกรรมที่หลากหลายที่ท่านปฏิบัติเพื่อคนไทยในต่างแดน และก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับสำนักพระราชวังไทยอยู่เนืองๆ กับภารกิจที่สำคัญ ในการตั้งกองทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนไทยในนครนิวยอร์ก เมื่อเดือนมีนาคม พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อสนับสนุนให้เด็กและนักเรียนไทยที่เกิดหรือศึกษาในต่างแดน ได้ระลึกถึงประเทศบ้านเกิดของตัวเอง และทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติอีกด้วย อีกทั้งเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ท่านอ้นก็ยังได้ออกสารพร้อมกับพี่ชายและน้องชาย เพื่อแสดงความโศกเศร้าอย่างใหญ่หลวงต่อการสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านอ้นและพี่น้องก็ยังได้อุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างต่อเนื่อง โดยจะเห็นได้อย่างชัดเจนถึงการปฏิบัติกิจกรรม และการแสดงความจงรักภักดีของท่านชายทั้งสี่ที่ยังมีต่อราชสำนักไทย โดยภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ ท่านอ้นก็ยังได้สวมใส่เสื้อสีเหลือง ที่พิมพ์ด้วยอักษรรักพ่อ โดยเป็นการสื่อให้เห็นถึงความรักและสายสัมพันธ์อันดี และท่านก็ไม่เคยลืมประเทศไทยเลยแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว อีกทั้งท่านอ้นและท่านอ่องก็ยังได้เคยถ่ายภาพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระราชบิดา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ วัดไทยนวมินทราชูทิศ โดยมีคำกล่าวว่าในชีวิตนี้มีบางสิ่งเท่านั้นที่พอจะสอนลูกได้ บางสิ่งพ่อสอนแล้ว แต่ลูกยังไม่เข้าใจ โตแล้วจะเข้าใจเอง ตอนนี้ลูกโตแล้วสำนึกได้แล้ว ทรงพระเจริญ ซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องราวของท่านชายทั้งสี่นั้น ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ และท่านก็ยังเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ทรงคุณค่า และก็น่านับถือยกย่องที่สุด รวมไปถึงการวางตัวที่เหมาะสม และท่านก็ไม่เคยลืมรากฐานของความเป็นไทย อีกทั้งคำพูดของท่านในแต่ละครั้งนั้นช่างซาบซึ้งกินใจเหลือเกิน และข้าพเจ้าเชื่อว่าวันหนึ่ง ท่านชายทั้งสี่จะได้กลับมาเมืองไทยอย่างแน่นอน สืบเนื่องมาจากกระแสข่าวของท่านอ้น คุณวัชเรศรวิวัชรวงศ์ พระราชโอรสองค์ที่สอง ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กับอดีตหม่อมสุจาริณีวิวัชรวงศ์ ซึ่งปีนี้ท่านอ้นมีอายุครบ สี่สิบ ปีแล้ว โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่าน กับกระแสที่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่อง ถึงเรื่องการที่ท่านนั้น อาจจะได้กลับมาในประเทศไทย และรวมไปถึงการสืบทอดราชบัลลังก์เป็นว่าที่รัชกาล สิบเอ็ด ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจ กับบทบาทและหน้าที่ที่หลากหลายของท่านอ้นในอเมริกา ท่านอ้นมีความสนใจทางด้านกฎหมาย โดยท่านจบการศึกษาสาขานิติศาสตร์มหาบัณฑิต